สบู่ลอกหน้าจะช่วยให้ฝ้าจางหรือซ้ำเติมให้ฝ้าเป็นหนักกว่าเดิม วันนี้นะคะก็จะมาบอกเล่า เรื่องของสบู่ลอกหน้า ซึ่งหลายคนอาจจะเคยใช้ แล้วก็รวมไปถึงลูกค้าเกดด้วย วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ลูกค้าที่เคยใช้ รวมถึงเป็นคลิปของคุณหมออ้นนะคะ เกดไปฟังมาดีมากๆเลยอยากจะมาแบ่งปันเล่าต่อสู่กันฟัง เพื่อเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นข้อแนะนำนะคะ คุณหมออ้นก็จะเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านผิวหนัง เขาบอกเลยสบู่ลอกหน้าตรงนี้ เป็นการที่ใส่พวก chemical peel ก็คือการลอกด้วยเคมี อาจจะมีกรดผลไม้หลากหลายชนิด ความเข้มข้นต่างกันในแต่ละแบรนด์ แต่วิธีการที่พอกเข้าไปปุ๊บ ล้างเข้าไปปุ๊บ จะเกิดการลอกผิวชั้นนอกออกมา สิ่งที่เกิดคือ ผิวเราจะขาวใสในช่วงต้น ขาวใสอมชมพู เพราะผิวชั้นนอกลอกออกไปแล้ว เหมือนกับแผลโดนน้ำร้อนลวก ลวกเนี่ย ลวกเข้าไปปุ๊บ พอแผลเปิด เราก็จะเห็นเลยนะเนื้อแดงๆของเรา เช่นกันผิวหน้าเราพอเห็นเนื้อแดงๆบางคนก็ดีใจ นึกว่าหน้าขาวใสอมชมพูแล้ว แต่หลังจากนั้นล่ะ พอมันเป็นอย่างนี้แล้วขาวใสอมชมพู คุณไปเจอแดด เจอแสง UV ทากันแดดไม่ถึงอีก จะกลายเป็นฝ้าถาวรค่ะ ฝ้าขึ้นหน้าคล้ำตกใจอีก ทีนี้จะทำยังไง เคสแบบนี้ลูกค้าเกดก็เจอนะคะ เป็นเรื่องเล่าต้องเล่าให้ฟังว่าเป็นเคสของลูกค้าที่เชียงใหม่ เล่าให้ฟังว่าไปซื้อสบู่ลอกฝ้าสลายฝ้ามา ใช้ไปแสบผิวหน้า แต่ถามผลิตภัณฑ์เขาบอกว่ากำลังเกิดปฏิกิริยาอยู่นะ มันกำลังสลายเคมีบนใบหน้าพี่ ใช้ต่อไป มันกำลังทำปฏิกิริยากับฝ้าอยู่ เดี๋ยวฝ้าพี่จะจาง แต่หลังจากที่เขาใช้ไปอีก 2-3 วัน แดงไปหมดเลยค่ะ หน้าแห้งด้วย ลอกด้วย ตกใจอีก มันชักไม่ค่อยดีแล้ว ทีนี้พอมาถามเรานะคะ เราบอกว่าถ้ามีอาการแสบแดง อาการลอก อาการคัน โอ้โห หน้าแห้งๆ ลอกๆ ขุยๆ แบบเนี้ย ต้องหยุดใช้ทันทีค่ะ แสดงว่าจะเกิดความระคายเคืองต่อผิวเราแล้ว เพราะหน้าของเรา ไม่ได้มีเคมีอะไรตกค้างเยอะแบบนั้นนะคะ ที่จะไปสลายหรือไปโอ้โหทำลายทิ้งเคมี แต่สิ่งที่หลุดออกมา คุณเห็นเนี่ยเป็นขุยๆออกมา ไม่ใช่เคมีนะคะ มันคือเซลล์ผิวหน้าเรานั่นเอง ผิวหนังกำพร้านะคะ ชั้นหนังกำพร้ามันหลุดล่อนออกมา ทีนี้พอหลุดล่อนออกมา หน้าคุณก็เลยแสบ เจอแดดก็แสบแดง เจอเหงื่อก็แสบไปอีก ทีนี้พอใช้อะไรที่มันอ่อนโยนปลอดภัยที่เคยใช้ได้กลับใช้ไม่ได้แล้ว เพราะผิวหน้าเปลี่ยนสภาพ ตัวเกาะคุ้มกันผิวหนังชั้นกำพร้าเนี่ยจะคุ้มกันเราเป็นเกาะคุ้มกันจากแสงแดด มันหายไปแน่นอนพอเวลาใช้อะไรเข้าไป มันเกาะคุ้มกันหาย คุณก็เลยแสบยิบแสบคัน ทีนี้จะทำยังไง เกดก็แนะนำลูกค้านะคะ ต้องหยุดใช้สบู่ลอกหน้าทันที ไม่ต้องลอกละหน้าคุณไม่ได้มีเคมีตกค้างอะไรขนาดนั้น หยุดใช้ค่ะ หน้าจะได้ไม่แห้งต่อ ไม่ลอกต่อ และมาฟื้นฟูผิว มาดูแลบำรุงเพิ่มความชุ่มชื้น ตอนนี้ต้องดูแลตั้งแต่ภายในภายนอกเลยนะคะ ภายนอกใช้ตัวที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ครีมบำรุง ที่ปลอดภัยไร้สาร และก็การล้างหน้าก็ต้องอ่อนโยนด้วย รวมไปถึงภายในทำยังไง อย่าเครียดค่ะ เพราะยิ่งเครียดเราจะยิ่งนอนไม่หลับซ้ำเติมผิว ผิวเราจะยิ่งแย่ ไม่ได้รับการฟื้นฟูช่วงที่ขณะนอนหลับด้วย รวมไปถึง ดื่มน้ำไม่เยอะ ยิ่งหลายคนเนี่ยกลายเป็นเครียดอะไรก็ไม่กินไม่ได้นะคะ วิตามินหรือว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็ไม่เข้าสู่ร่างกายเรา เราก็จะยิ่งแย่อีก กินอาหารดีมีประโยชน์ เพิ่มน้ำดื่มให้ได้วันละ 2-3 ลิตร เลี่ยงแดดค่ะ ช่วงนี้หน้าแดงหน้าแสบแสดงว่าผิวบางออกแดดไม่ได้ กิจกรรมกลางแจ้งงดไปก่อน กันแดดยังต้องทานะคะ ทีนี้พอผิวหน้าเราดีขึ้น เกดก็แนะนำลูกค้าท่านนี้ใช้ตัวแรกเลยล้างหน้าด้วยตัวนี้ค่ะ สบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าเสร็จจะไม่แห้งตึง รวมไปถึงมีสมุนไพรว่านนางคำไพลลิ้นทะเลและน้ำผึ้งที่ช่วยลดสิวลดฝ้า น้ำผึ้งเนี่ยจะเติมมอยเจอไรเซอร์ให้กับผิวด้วย ก็เป็นตัวนี้นะคะที่เราแนะนำเพราะเด็กยังใช้ได้ วัยรุ่นสิวเห่อสิวฮอร์โมนต่างๆ สิวผดผื่นก็ใช้ได้ด้วย โดยไม่แสบแดงไม่กัดลอกนะคะ ถัดมาบำรุงล่ะเราจะใช้อะไรฝ้าก็ขึ้นละในช่วงที่ไปใช้เนี่ยเราก็โดนแดดตัวนี้เลยที่แนะนำที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ไม่แสบแดงไม่กัดลอกไม่ทำให้ผิวบาง หยุดใช้หน้าไม่ดำ ด้วยสารสกัดอัลฟาอาบูติน รากชะเอมเทศ มีกลีซีนซอจาด้วย แล้วก็ tranexamic acid ส่วนตัวเติมน้ำให้ผิวนะคะ เราจะมี saccharide isomerase ที่เติมน้ำให้ผิว ให้ผิวของเราเนี่ยกักเก็บน้ำได้ถึง 72 ชั่วโมง และยังมีตัวที่ ฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ เซลล์ผิวแย่แล้วนะ ผิวเนี่ยมันหายหมดละหลุดล่อน ก็จะมี allantoin ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ วิตามิน B3 B5 ลดอาการแสบแดงแสบกร้าน ลดอาการแดงเวลาออกแดด แล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้ผิว ส่วนผิวที่เหี่ยว หลังจากที่มันแห้งแดงลอกแล้วหน้าเหี่ยว ก็จะมีตัว Wrinkle Fill เติมริ้วรอยร่องลึกต่างๆ และไฮยาลูรอนที่โมเลกุลเล็กนะคะ ซึมเข้าไปดูแลเติมคอลลาเจนให้กับผิวด้วย กับเซรั่มขวดนี้ใช้เช้าเย็นค่ะ ร่วมกับการทาครีมกันแดดที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้แนะนำเลยนะคะ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสง เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย เป็นสิวอยู่ก็ใช้ได้ และเข้าได้ทุกสีผิวกับชุดนี้เซตนี้ 3 ชิ้นนะคะ ในราคาพิเศษ 1,260 บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายค่ะ แต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ ขอบคุณค่ะ